สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่หน้ารถนะครับ Civic EA FIA Group A นะครับ ซึ่งทางโอ๊คขับได้นำเข้ามาเป็นรถที่ modify จาก Spoon นะครับ เป็นรถแข่งคันแรกและเป็นตำนานเป็น legend เลยนะครับ เดี๋ยวเรามารู้จักกันครับครับ สวัสดีครับพี่โอ๊ค
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
แล้วก็เจ้าสำนัก Spoon ครับ
Tatsuru Ichishima อิชิชิมะ Tatsuru Ichishima เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อิ ชิชิมาซัง
เออ
นะครับ
เดี๋ยวจะให้เขาลอง เดี๋ยวให้เขาสัมภาษณ์ Can you introduce yourself?
Yeah, my name is Ichishima.
President of position Spoon, President of Spoon Sport.
Yeah, the president is owner.
Owner นะครับ
โอเค ครับก็ได้รู้จักกันนะอิชิชิมาซังกับคุณโอ๊คนะครับ ก็จะมาเดี๋ยวจะมาเบิ้ลสนั่นนะครับ เป็น exclusive ให้เราเลยนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามชมครับ
อันนี้ครับเป็นรถนะครับ Civic EA นะครับ เป็นรถแข่ง Group A ของปี 85 นะครับ นะฮะที่เป็นทีม Spoon แข่งณตอนนั้นเป็นรถแข่งคันแรก ของทีม Spoon เลยนะครับ
ครับผมก็เครื่องยนต์อะไรครับผม
いや、僕と黒木さん。
Engine วะ
エンジンは無限。エンジンは無限で、
Such เออ
僕と黒木さんがいわゆる。
เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง ZC อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องที่ modify มาสำหรับ Group A เพราะเป็นตอนนั้นมันจะเป็นสเปคที่ FIA กำหนด
ครับผมก็ขยายความนิดนึงครับ
ครับ
รถเครื่องยนต์ ZC นี่ก็เป็นเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะครับ ไม่มีระบบ VTEC นะครับ เป็น twin cam เฉยๆนะครับ ไม่มี VTEC นะครับ ก่อนจะ B16A จะเกิดเยอะเลยใช่ไหม
ใช่
ครับผม มีแรงม้าอยู่เท่าไหร่ครับ
Horsepower ว่ะ How many horsepower?
230.
230
ก็ ที่รอบเท่าไหร่ครับ RPM
RPM อ่ะ
9,000, or usually 9,000.
ปกติก็ประมาณ 9,000 รอบ
ครับ
สูงสุดที่ 9,000 รอบ 230 มาที่ 9,000 รอบครับ
ก็คันนี้เคยได้แชมป์อะไรมาบ้างครับ
This car has ever win any race?
Any race is all over Japan the series, the Group A, the FIA series.
And any position? Did you win first place with this car? Second place? Any?
Main time is win, and main time is second, and
ทุกครั้งก็หลายครั้งอะนะครับ ที่แข่งชนะที่หนึ่งที่สองนะฮะมีคละคละกันบ้าง
ทางโอ๊คขับเนี่ย คิดยังไงถึงเอารถคันนี้เข้ามาโชว์ทั้งที่เป็นรถเก่า แต่หลายคนก็ชอบ
คือผมว่าจริง ๆ แล้วรถคันนี้มันเป็นรถที่หาดูได้ยากนะครับ คือเจ้าของเนี่ยเขาเก็บเป็นของสะสมไปแล้ว มูลค่ามันไม่มีมูลค่านะครับ คือญี่ปุ่นเขาขายกันเนี่ยตอนนี้คือ 30 ล้านเยนนะครับ
30 ล้านเยนเป็นเงินไทยประมาณ
10 ล้านบาท
10 ล้านบาทไม่แพง ไม่แพงนะครับ
ที่เราอยากจะให้มาดูและสตาร์ทให้โชว์เนี่ย เพราะว่าเราไม่อยากจะเอารถมาแค่จอดเฉยๆ อยากจะให้ฟังเสียงมันว่ารถ Group A จริงๆเสียงมันเป็นยังไงสำหรับคนที่ไม่มีโอกาสได้เห็นอย่างเราเนี่ยอย่างผมเนี่ย เพราะถ้าย้อนกลับไปปีนะปี85ผมยังเด็กมากอยู่เพราะผมอายุน้อยอะฮะนะฮะผมเป็นคนอายุน้อยอยู่แล้วตอนนี้
ครับ ผมก็น้อยด้วย
นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้คนรุ่นใหม่แล้วก็รุ่นหลังได้รำลึกคนรุ่นหลังที่ทันก็อยากได้รำลึก
แอบ
คนรุ่นใหม่ที่ยังไม่ได้เห็นก็ได้เห็น ว่ารถรุ่นเก่าเนี่ยเป็นยังไงรถ Group A จริงๆแล้วเป็นยังไง
ครับผมรุ่น FIA Group A เนี่ยปัจจุบันนี้เลิกแข่งแล้วนะครับ
ครับ
สมัยก่อนจะดังๆก็จะเป็น Skyline R32 แล้วก็ยุคนั้นมาเลย
ใช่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 ครับตอนนั้นที่เป็นยุคนั้น
พอเป็นยุค R33 สักประมาณสัก9กว่าก็รถ
ใช่ครับแล้วก็ยกเลิก
รุ่นนี้ก็จะแบนไม่มีละ
ใช่ครับก็จะเป็น
ครับ
GT หมดตอนหลังๆใช่ไหมครับ
ก็จะกลายเป็นตำนาน
ใช่
FIA Group A Racing นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณโอ๊คมากนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณนายโอมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณทางเจ้าสำนัก Spoon ด้วยนะครับตอนนี้ที่แบบให้เรามาได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของรถ FIA Group A นะครับ
ผมอยากให้มันเป็น legend อยู่ตลอดนะครับ
เจ้าใช้คำว่า Legend of Group A ก็ได้นะครับสำหรับรุ่นอันนี้เป็นคลาสอะไรครับ
Class 2.
ก็ class 2 ครับ class 2
อ๋อเป็นรถคลาส F เป็นรถ Group A เป็นคลาส2น่าจะไม่เกิน 1,600
น่าจะไม่เกินมันใช่
ประมาณนั้นนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวเราจะได้เห็นในคอลัมน์ Return to Retro ใน XO Autosport แบบสุด Exclusive นะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายลงหนังสือมาให้ดูนะครับ ไม่พลาดแน่นอนรถแบบนี้นะครับตำนานครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณคุณโอ๊คแล้วก็ขอบคุณทาง
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
Thank you very much ขอบคุณครับ